สวัสดีค่ะ มิ้น มิ้น ten coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียมานี่เลย บาร์บีคิวบุฟเฟ่รสเด็ดนะคะ ราคาบุฟเฟ่รวมเครื่องดื่ม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ โอเค หิวหรือยังคะ เป็นบุฟเฟ่ทะเลเผานะ ตอนนี้มิ้นหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ
มันเข้าตรงไหนวะ อุ๊ยมีคนกินแล้วด้วย
เข้าไปเลย นี่ภายในร้านนะ ใหญ่โตมาก บาร์บีคิว อินเตอร์บุฟเฟ่รสเด็ดนะคะ
เอาเตาย่างด้วยไหมครับ
เอาค่ะ
เอาเตาหนึ่งครับ ครับ
ว้าว มีเหล้าปั่นด้วยนะ นั่งไหนเฮีย เอาที่โดมพัดลมอะ ตรงนี้เนาะ โอเค เอาตรงนี้ก็ได้ โอเค
อาหารได้เลยครับ
ตักอาหารได้เลยนะคะ กุ้งนะคะ ปู อ่ะ เฮียตักเลย
เอาบอก
เอา เอา เอาหอยแมงภู่ด้วยนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
นี่ ฮะ
อันนี้ไม่ค่อยเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม เนื้อมีบอกเลยนะ เนื้อไก่หมู โอเค ของหวานก็มีนะคะ อันนี้คือของหวาน โอ้ น่าทานมากๆเลย มีไอติมด้วย แล้วก็มี น้ำแข็งใส เหล้าปั่น พวกค็อกเทลก็มีนะ โห ดีมาก โอเค น่าทานมากๆ น่าทานทุกอย่าง ต้องดูรสชาติกันว่าจะเป็นไง นี่นะคะ สุกแล้วบางส่วนนะ ตอนนี้เฮียกำลังย่างให้มิ้นกินอยู่เนี่ย นี่หมูกระทะด้วย รวมไปถึงทะเลด้วย ในตอนนี้ อันนี้ของที่สุกอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ นี่ดูพ่อครัวก่อนพ่อครัว นี่ เฮียเคร่งเครียด ย่างหมูกระทะ <laughs> ชัดไหม เห็นชัดไหมชัดไหม กุ้งนะคะ ของของของวะ นี่นะมิ้นเคยกินอันนี้นะ หอย ลองเป็นหมูกระทะบ้างนะคะอันนี้หมูกระทะ โอ้น้ำจิ้มสุกี้ กินละ อร่อย เมื่อกี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ปะ จะร้อนหัวไม่เป่า
ลมมันพัดไปทางนั้นน่ะ
อร่อย ร้อนแล้วแก คลิปเราพอแล้ววันเนี้ยพิซซ่าด้วยอ่ะฮาวายเอียนมีกี่ชิ้นอะเฮีย
เยียบมีเป็นถาด
เออเดี๋ยว
นะเพิ่งออกมาจากเตาร้อนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาเองก็ได้อันนี้เฮียแกไปนี่มิ้นไปเจอพิซซ่ามา ร้อนๆนะแก พิซซ่าของที่บุฟเฟ่ต์ อืม อร่อยมาก มีของกินเล่นเยอะมากอะ ซูชิก็มี ของกินของทอด เยอะมาก กินพิซซ่าบ้าง โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยไหม อืม พิซซ่าเขาอร่อยมากอ่ะเธอ <laughs> เฮียสายกินพิซซ่านะคะ เห็นพิซซ่าไม่ได้จะต้องชวนมิ้น จะต้องชวนมิ้นแบบว่าหาอ่ากินอ่ะ สายพิซซ่าจ้า กินกุ้งให้หมดก่อนจ้าเดี๋ยวกินพิซซ่าใหม่ <laughs>
นี่มันบด
อะไรนี่นะคะ
มันบด
มันบดอืม
แล้วก็ผักโขมอบชีส
ผักขมอบชีส
โอ้
น่าทานนะคะ อ่ะชิม ชิมมันบดหรือผักขมอบชีสอ่า
นมนมมากเลย
อืมอืม อุ้ยทำอย่างนี้ให้หนูใจละลาย
อืม
อ่ะ อันนี้มันบดโอ้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ทำไมชอบเอาอะไรมาที่แบบว่าหนูไม่เห็นแล้วหนูก็อยากกินแล้วพอเธอ
อืม
เอามาหนูก็แบบอดใจไม่ไหวเดี๋ยวก็เอาบ้าง
อร่อย
อืม อืม อร่อย
ผัด
ข้าวผัดกุ้ง ของ บุฟเฟ่ต์แล้วโรยน้ำจิ้ม ไอ้นี่ด้วยนะโรยน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเขาอีกเป็นไง เอาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปอีก ป้อนมั่ง กิน นี่นะคะของกินเพียบเลย ของกินเล่นก็เพียบเลยพิซซ่าเอ่ย หางหมู ซี่โครงหมูนะต่างๆเส้น ก็ อ่าอาหารเพียบเลยนะคะ คือของกินเล่นคือเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็อิ่มแล้วนะคะกับบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาวันนี้ที่ร้านนี้นะ บุฟเฟ่ต์รสเด็ดนะคะ อิ่มแล้ว เจ๊อิ่มไหม
อิ่มมาก
อร่อยด้วย ไว้เดี๋ยวเรามีร้านต่อไปนะคะยังไงเดี๋ยว ตามรับชมได้ที่ mint ten coins นะคะ ขอบคุณค่ะ